ทีนี้มาดูเรื่องของการท่องเที่ยวหน่อย ถึงแม้ว่าที่ระยองตอนนี้จะประสบภาวะเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยวซบเซานะคะ แต่ว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกันก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อ ไม่แน่อาจจะมีเฟส 2 ด้วยซ้ำนะคะ หลังจากให้เปิดลงทะเบียนแล้วก็ค่อนข้างได้รับผลตอบรับดี แล้วก็คึกคักเลยถึงแม้ว่าจะมีเรื่องดราม่าเรื่องของที่พักที่มีการโกงราคาขึ้นมา ทางด้านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะดันเปิดเราเที่ยวด้วยกันเฟส 2แต่ว่าอาจจะเน้นเที่ยวเมืองรองแล้วก็เที่ยววันธรรมดาด้วยนะคะ คุณพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะ รัฐมนตรีนะคะ ก็เปิดเผยว่าขณะนี้เตรียมเสนอครม.ในช่วงสัปดาห์หน้าหรือว่าประมาณต้นเดือนสิงหาคม ในการเปิดโครงการเราเที่ยวด้วยกันระยะที่ 2 หรือว่าเฟส 2 ค่ะ เพื่อที่จะช่วยกระตุ้นยอดนักท่องเที่ยวไทยให้รีบจองห้องพักมากขึ้น ก็จะเสนอให้ครม.เขาพิจารณาเฟส 2 ด้วยการสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรองแล้วก็วันธรรมดา เพราะตอนนี้หลายคนก็ยังเที่ยวกันวันหยุดอยู่นะคะ ก็คือให้รัฐช่วยจ่ายสนับสนุนค่าที่พักในอัตราที่มากกว่า 40% เพราะว่าพอประเมินแล้วคาดว่าจะมีเงินเหลือจากวงเงิน 18,000 ล้านบาท ก็หารือกับพลเอกประยุทธ์ในแนวทางเบื้องต้นแล้วก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรค่ะ นอกจากนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.เนี่ยเขาก็จะเสนอให้ครม.พิจารณาขยายเกณฑ์เพิ่มโรงแรมที่ยังไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรม ให้เข้าร่วมโครงการด้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่ม supply ห้องพักมากขึ้น เพราะตอนนี้มีโรงแรมเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 5,000 แห่ง ขณะที่หลาย ๆ โรงแรมก็ยังปิดบริการอยู่ โดยเฉพาะโรงแรมที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลัก เพราะว่ายังไม่มั่นใจว่าหากกลับมาเปิดอีกครั้งเนี่ยกำลังซื้อในประเทศจะสามารถทดแทนนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่ยังเดินทางเข้ามาไม่ได้หรือไม่ ซึ่งการเดินทางท่องเที่ยวในระยะถัดไปนี้ก็เน้นย้ำว่าต้องป้องกันตัวเองค่ะ แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ก็คือกาดห้ามตกอีกแล้วนะคะ ซึ่งหากทำได้ก็เชื่อว่าการระบาดโควิดรอบ 2 ในไทยก็คงจะไม่เกิดขึ้น แล้วก็ในอนาคตรัฐบาลก็อาจจะประกาศเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เร็วขึ้น แล้วก็หัวหอกที่สำคัญที่สุดก็คือททท.เขาจะต้องเป็นหน่วยงานในการประชาสัมพันธ์ความพร้อมกันต่อไปด้วย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ